สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @panun888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่
สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หลายคนนะครับนะต้องคุ้นเคยกันและเคยผ่านมือกันแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญ5บาทปี 2531 ครับที่นะหลายคนอาจจะเรียกกันว่าเหรียญ5บาทเรือหงส์นั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นั้นนะครับก็มีคนอยากได้มีนักสะสมอยากได้อยู่แล้วครับแต่ตอนนี้นะครับนะสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้ก็รับซื้อแล้วนะครับใครมีตอนนี้นะฮะคุณเช็คเลยครับนะถ้าใครมีอยู่ในมืออย่าเผลอเอาไปใช้เด็ดขาดครับเพราะว่าตอนนี้นะครับนะนักสะสมหลายคนก็ที่จะเริ่มเก็บเพื่อที่จะเอาไว้เก็งกำไรแล้วนะครับถึงแม้ว่านะครับนะฮะราคาจะยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าในอนาคตจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าเหรียญ5บาทเรือหงส์ปี 2531 จำนวนการผลิตน้อยมากครับผลิตเพียงแค่2,400,000 เหรียญ2,400,000 เหรียญและผ่านมาประมาณ30กว่าปีนะครับไม่รู้ว่าสูญหายไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าถูกเก็บเข้าไปทำลายกี่เหรียญแล้วก็ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับบอกเลยว่านะครับสภาพไม่ผ่านการใช้ก็ยังถือว่าหายากสภาพที่ผ่านการใช้นะครับก็ถือว่ายังหายากนะครับไม่เหมือนปี 2530 ที่เป็นเรือหงส์นะครับถือว่ายังพอที่จะหาได้ครับราคาก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ครับรอติดตามอีกนิดนึงนะฮะสำหรับเหรียญ5บาทปี 2530 สำหรับนะครับเหรียญ5บาทปี 2531 นะฮะใครมีตอนนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเกินหน้าเหรียญเพราะว่าร้านปาหนันตอนนี้รับซื้อเหรียญหนึ่งประมาณเหรียญละ10บาทนะครับ10บาทแล้วนะครับคุณอย่าคิดว่า10บาทนั้นได้น้อยนะฮะเพราะถ้าคุณสามารถหาได้เป็นพันๆเหรียญนะเก็บเป็นพันๆเหรียญรวบรวมหรือไปรับซื้อมานะครับในราคาที่ต่ำกว่าที่ผมรับซื้อให้ได้สักพันเหรียญแน่นอนครับคุณมีกำไรแน่นอนนะยังไงก็มีกำไรแน่นอนครับส่งมาขายร้านปาหนันได้อะไรที่ร้านปาหนันประกาศรับนะครับรับซื้อจริงร้านปาหนันเรามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกตรวจสอบโดยกรมการปกครองครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเจอมิจฉาชีพครับผมจ่ายจริงแน่นอนครับใครมีแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะฮะสะสมให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับถึงจะคุ้มนะฮะหรือถ้าใครถนัดทางไลน์นะครับอยากติดต่อทางไลน์ก็ไม่ยากครับเพียงแค่คุณส่งรูปเข้ามานะครับนะทาง ID Line ของเรานะครับ ID Line ของเรานะครับคือ @panun888 ไม่เข้าใจยังไงนะครับโทรสอบถามก่อนได้ทาง 054-067-303 ร้านปาหนันเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ